بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านอินชาอัลลอฮ์เรามาเรียนกันต่อในอัลฟัศลุซานีนะครับว่าด้วยการตัดวีนในศตวรรษที่ห้า ซึ่ง ใน ตัดวีนหรือตัดวีนหรือการบันทึกหะดีษหรือการประพันธ์หนังสือที่เกี่ยวกับ หะดีษในศตวรรษที่ห้านี้เนี่ย ก็จะมีไม่มากนะครับมีแค่สองรูปแบบเท่านั้นเองรูปแบบแรกนะครับ นะครับรูปแบบแรกนะครับก็คือรูปแบบก็คืออัลญะมุอ์บัยนัศศอฮีฮัยน์ คือหนังสือหะดีษที่อุลามะพยายามที่จะมาเขียน อุลามะพยายามจะมาเขียนรวบรวมนะครับระหว่างหะดีษที่อยู่ในหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีและก็หนังสือซอฮีฮ์ มุสลิม นะครับก็คือเฉพาะสองซอฮีฮ์มารวมกันซึ่งจะเรียบเรียงยังไงนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้เขียนแต่ละคน นะครับอันนี้อันดับแรกเล่มแรกก็คืออัลญัมะบัยนัศศอฮีฮัยน์หนังสือที่รวบรวมนะครับสองหะดีษจากซอฮีฮ์บุคอรีและก็ซอฮีฮ์มุสลิมของอบูมัสอูดอัดดิมัชกีนะครับซึ่งทำการเรียบเรียงตามมาซานีด นะครับเรียบเรียงตามมุสนัดนะครับตามชื่อของซอฮาบะห์ เดิมบุคอรีมุสลิมตามญามะญามะเราบอกแล้วเมื่อวานก็คือแปดอย่าง นะครับแปดอย่างกิตาบุลอีมานกิตาบุอะไรอีกเตาฮีดกิตาบุลอัลอิลมุศอละห์เป็นต้นไปเนี่ยมานากิบรอกออีกประมาณนี้ นะครับแต่นำมาเรียงใหม่ก็คือเรียงตามชื่อซอฮาบะห์ตามมุสนัด ซอฮาบะห์อบูฮุรอยเราะห์ใครบ้างเอ่อหะดีษอะไรบ้างพามาทั้งหมดประมาณนี้เล่มที่สองอัลญะมะบัยนัศศอฮีฮัยน์เหมือนกันก็คืออิบนุอัลฟุรอต เล่มที่สามนะครับอบีบักรอัลบุรอัลบุรกานี เล่มที่สี่อัลญะมุบัยนัศศอฮีฮัยน์นะครับของ อิหม่ามอบูอับดุลลาห์อัลฮุมัยดีอัลอันดะลูซี นะครับ อันดะลูซีนะครับซึ่งก็มีมีฟาวาอิดนะครับวะละฮูซิยาดาตอะลัยฮิมาฟิลมุตูนวัลอาซานิดซึ่งอัลฮุมัยดีมีการเพิ่มนะครับตัวบทบางส่วนสายรายงานบางส่วนเนี่ยนะครับและก็อื่นๆที่มีประโยชน์อย่างมาก ห้าอัลญะมุบัยนัศศอฮีฮัยน์ของอัลบะกอวีอัลญะมุบัยนัศศอฮีฮัยน์ของอับดุลฮักอัลอิชบีลี นะครับอัลญะมุบัยนัศศอฮีฮัยน์นะครับของอบูอับอบูอับดุลลาห์มุฮัมมัดบินฮุซัยน์อัลมุรรีอัลอันซารี นะครับอัลญะมุบัยนัศศอฮีฮัยน์อบีฮัฟซันอัลมูซิลี อัลญะมุบัยนัศศอฮีฮัยน์นะครับเขียนโดยอบูมุฮัมมัดอัลฮัสซันอัลซอกานีด้วยชื่อนะครับชื่อใหม่ตั้งชื่อต่างหากเลยนะมะชาริกุลอันวารอันนบวียะห์มินซิฮาฮิอัลอัคบารอัลมุสตอฟียะห์อันนี้คือแบบแรกนะครับในศตวรรษที่หกนี้ แบบที่สองนะครับรวบรวมเหมือนกันแต่เป็นการรวบรวมหะดีษที่มาจากหนังสือห้าเล่ม นะครับอาจจะเป็นบุคอรีมุสลิมอบูดาวูดติรมิซีและก็อันนะซาอีเท่านั้น หรือหกเล่มซึ่งหกเล่มส่วนมากแล้วเนี่ยก็ก็จะไม่มีอิบนุมาญะห์เข้าไปด้วยนะครับแต่จะเอาหนังสือมุวัตตะอิหม่ามมาลิกเข้ามาแทนเช่นหนังสือเล่มแรกนะครับชื่อว่าอัตตัจรีดุลิศซิฮะฮ์วัสซุนัน นะครับรวบรวมหะดีษของซอฮีฮ์บุคอรีมุสลิมมุวัตตะติรมิซีอบูดาวุดและก็นะซาอีของรอซีนอัสซรอัสซรกิสตีอ่านยังไงอัสซัร อักซารักสตีอักซารักซิตีประมาณไม่รู้เหมือนกันอ่านยังไงจะไม่ได้นะครับ สองอัลญะมะบัยนะซอฮีบัยนัลกุตุบิอัสซิตตะ ก็จะมีมุวัตตะไม่มีอิบนุมาญะห์เหมือนกัน นะครับของอับดุลฮักอัลอัชบีลีอับดุลฮักอัลอัชบีลีเขียนสองเล่มอัลญะมะบัยนะซอฮีฮะเล่มหนึ่งแล้วก็เล่มรวมหกหกหนังสือก็ก็เหมือนกัน สามญามิอัลอุซูลฟีอะฮะดีษรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของอิบนุอัลอาซีรอัลญะซารีจะมีการพูดคุยหลังจากนี้แล้วก็เล่มที่ห้าอันวารุอัลมิศบาห์ ฟิลญัมอ์บัยนัลกุตุบิสซิตตะอัสซิฮะห์ลิอบีอับดุลลาห์อัลฆอรนาอัลฆอรนาตีอัลฆอรนาตีนะครับ อันนี้ต่อไปนี้จะเป็นกรณีศึกษาสามเล่มนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับกรณีศึกษาสามเล่มนะครับเล่มแรกสองเล่มแรกนี่ก็จะเป็นของอิหม่ามอัลบากวีหนังสือชะรฮุสซุนนะห์หนังสือมะซอบิฮ์อัสซุนนะห์แล้วก็หนังสือที่สามก็คือญามิอัลอุซูลของอิบนุอัซีรอัลญะซารีเล่มแรกแล้วกันนะครับเป็นกรณีศึกษาในศตวรรษที่หกนี้ ชะรฮุสซุนนะห์ลิฮาฟิซอัลบากวีผู้เขียนนะครับเป็นมุฮัดดิษด้วยเป็นมุฟัสซิรด้วยนักตัฟซีรด้วยเป็นฟะกีฮ์ด้วยนักฟิกห์ด้วยนะครับมุฮยิสซุนนะห์ นะครับผู้ฟื้นฟูซุนนะห์อบูมุฮัมมัด เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าทำไมถึงได้ฉายามุฮยิสซุนนะห์อบูมุฮัมมัดอัลฮุซัยน์นะครับเป็นมัสอูด อัลบากวี นะครับเกิดตามนี้เสียชีวิตตามนี้ห้าร้อยสิบหก หนังสือเล่มนี้เนี่ยเนื้อหาของมัน เขาเขียนอะไรนะครับเนื้อหาของเขานี่ก็คือฮิลลุมุชกิละมุชกิละอะไรนะมุชกิลิฮะวะตัฟซีรฆอรีบิฮะ นะครับมินฮิลลิมุชกิลิฮะวะตัฟซีรฆอรีบิฮะ คือเพื่อที่จะจัดข้อ ขัดแย้งข้อคลุมเครือข้อที่เป็นปัญหาหรือทำการตัฟซีรนะครับคำศัพท์ยากๆและก็บอกถึงฮุกกลม นะครับฮุกกลมที่ฮุกกลมในด้านฟิกนะครับพร้อมกับอิคติลาฟหรือการขัดแย้งของอุลามะนะครับของอุลามะ นะครับอันนี้เป็นเป็นเนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้ก็คือ หนึ่งก็คือพูดถึงประเด็นที่มีมีข้อคลุมเครือมีปัญหาไม่เข้าใจและก็มีการอธิบายเพิ่มเติมและก็บอกถึงฮุกกลมอะห์กามโดยเฉพาะในด้านฟิกนะครับโดยเฉพาะในด้านฟิกและการขัดแย้งของอุลามะ ของอุลามะสาเหตุของการเขียนของเขานะครับ สาเหตุของการเขียนอย่างแรกเลยนะครับอ่าอย่างแรกอ่าอย่างแรกเลยนะครับ เอ่อตรงไหนแล้ว อัลบะกอวีเขียนหนังสือเล่มนี้สาเหตุหลักก็คือเพื่อที่จะเลียนแบบ อุลามะหะดีษก่อนหน้าเขา เห็นอุลามะหะดีษ ในช่วงสมัย ก่อนหน้าเขาเนี่ยเขียนหนังสือเยอะก็เลยอยากจะเขียนด้วยแต่ที่จริงแล้วอยากจะเขียนเนี่ยก็มีแรงบันดาลใจหรือหรือมีแรงจูงใจเหมือนกัน ก็คือเพื่อที่จะวัดดุคุลฟีกุมาริกอมีกอมินญัดดูฟีอิกามะติดดีนเพื่อจะเข้าไปเป็นสมาชิกคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ฟื้นฟูศาสนา และก็ฟื้นฟูอิฮยาอัสซุนนะห์ฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านนบีวะฮุบบะลิตอรีกิฮิมและก็รักแนวทางของชาวซุนนะห์ แค่นี้เอง นะครับแค่นี้เอง แล้วก็สุดท้ายต้องการที่จะอยู่กับท่านนบีก็คือตามสัญญาของอัลลอฮ์สัญญาของท่านนบีที่บอกว่าอัลมารอุมะอามันอะฮับคนคนหนึ่งจะได้อยู่กับคนที่เขารักก็คืออยากได้อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ และเช่นเดียวกันในยุคสมัยนี้เนี่ยกอลบะอะลาอัลอะฮลิอัลซามานฮาวานนุฟูสก็คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามฮาวานัฟสูมาก ไม่สนใจความรู้สนใจสิ่งที่โง่เขลาสิ่งที่เป็นบาติลมากกว่าความรู้ นะครับจนกระทั่งแต่ละวันแต่ละครั้งแต่ละยุคสมัยเนี่ยก็มีอุลามะเสียชีวิตหมดนะครับดังนั้นอัลบะกอวีกลัวว่าการที่อุลามะเสียชีวิตไปเยอะๆในความรู้ก็จะหายไปเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลลอฮะลายักบิดุลอิลมะอินติซาอันยันตะซิอุฮุมินมินซุดูริลอุลามะหรือมินมินัลอิบาดวะลากินยักบิดุลอิลมะบิกับดิลอุลามะการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะยึดเอาความรู้เนี่ยไม่ได้ด้วยกับเอาออกจากอกเลยไม่ใช่แต่เอาด้วยกับการอุลามะเสียชีวิตเสียชีวิตเสียชีวิตความรู้หายหายจนกระทั่งผู้คนเนี่ยจะไปยึดเอานะครับผู้นำผู้ชี้แนะเขาเนี่ยยูฮาละคนที่ไม่มีความรู้คนที่โง่เขลาฟะซุอิลูฟะอัฟตอบิฆอยริอิลมินฟะฎัลลูวะอะฎัลลูถูกถามให้ฟะตวาด้วยกับไม่มีความรู้เนี่ยจนกระทั่งทำให้ผู้คนหลงทางและเขาเองก็หลงทางด้วยเหตุนี้เองเขาต้องการที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยกลับมาอุญัดดิดาลิอัมริลอิลม์กลับมาหาความรู้อีกรอบหนึ่งก็เลยเขียนหนังสือนี้ขึ้นมานะครับมันฮัจของอิหม่ามอัลบะกอวีเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้เนี่ยตามหัวข้อเรื่องนะครับมอดูอาตก็คือหัวข้อเรื่อง นะครับ ก็คือหะดีษที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนี้เนี่ยจะมารวมเป็นที่เดียวกันเลย นะครับบิกุลลิมอดูอินฟีมะกานินวาฮิดนะครับมารวมเป็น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 ที่เดียวกันเลยนะครับจะไม่แตกแยก สองนะครับก็จะมีการตั้งชื่อกิตาบแล้วก็จะมีการตั้งชื่อบาบนะครับ ส่วนมากแล้วอิหม่ามบุคอรีเออิหม่ามอัลบะกอวีเนี่ยมักจะอ้างอิงก็คือรูปแบบเดียวกับอิหม่ามบุคอรีทำอิหม่ามบุคอรีทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นเริ่มด้วยกับกิตาบุลอีมานเขาก็เริ่มด้วยกับกิตาบุลอีมานเริ่มต่อด้วยกับกิตาบุลอิลมีก็ต่อด้วยกับกิตาบุลอิลมีก็คือเหมือนกับอิหม่ามบุคอรีเด๊ะๆเลยนะครับการเรียบเรียงของเขา สองนะครับเริ่มบางครั้งมีการตั้งชื่อบาบด้วยกับอายะห์อัลกุรอานสามนะครับ มีการเริ่ม แต่ละกิตาบหรืออาฮยานันบางบาบเนี่ยด้วยกับอายะห์ที่เหมาะสมพร้อมกับความการอธิบายของซอฮาบะห์หรือตาบีอีนที่มีต่ออายะห์นั้นๆสี่นะครับก็จะนำหะดีษที่เกี่ยวข้องกับบาบนั้นๆเลย นะครับจะเอาหะดีษที่เกี่ยวข้องกับบาบนั้นๆเลยบางครั้งก็จะบอกด้วยนะว่าหะดีษนั้นเนี่ยมีรายงานโดยบุคอรีมุสลิมหรือเปล่าเช่นเขาอาจจะกล่าวว่าหะดีษนี้มุตตะฟักุนอะลัยนะรายงานโดยบุคอรีมุสลิมนะหรือรายงานโดยบุคอรีอย่างเดียวอัครญะฮุลบุคอรีหรือรายงานโดยมุสลิมอย่างเดียวอัครญะฮุมุสลิมอย่างเดียวก็มีการบอกด้วยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ห้านะครับกรณีที่หะดีษนั้นนั้นไม่มีในหนังสือบุคอรีมุสลิม ส่วนมากแล้วอัลบากอวีก็จะตามแนวทางของอิหม่ามติรมิซีในการที่จะตัดสินหะดีษนั้นซอฮีหรือฎออีฟพร้อมกับนำคำพูดของอุลามะเนี่ยมาตัดสินหะดีษดังกล่าว นะครับว่าซอฮีหรือไม่ซอฮี หกนะครับจะไม่มีหะดีษ ไม่มีหะดีษฎออีฟในหนังสือเล่มนี้ยกเว้นหะดีษที่ นำเข้ามาเนี่ยอาจจะฎออีฟแต่มาในด้านของชาวาฮิดเป็นตัวสนับสนุน นะครับอย่างเดียวไม่ใช่ตัวหลัก หรือมาเพื่อที่จะมาแค่อธิบายมะนะหะดีษด้านบนที่ซอฮีเนี่ยก็เอามาข้างล่างเพื่อจะอธิบายหะดีษเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ตั้งใจ นะครับเจ็ด ก็จะบอกด้วยมายุสตะฟาดูมินอะฮะดีษอัลบะมินัลฟิก อะไรหรือสิ่งอะไรที่ได้รับเกี่ยวกับฟิกจากหะดีษเล่มนี้ก็จะบอกหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับอุลูมุลหะดีษหรือชื่อของนักรายงานหรือบางครั้งก็จะบอกประวัติของนักรายงานบางส่วนก็บอกด้วย นะครับแล้วก็จะบอกความหมายกอรีบคำศัพท์ด้วย แล้วก็จะบอกอิจติฮาดาตอัศศอฮาบะห์บอก การวินิจฉัยของซอฮาบะห์และก็ตาบีอีนและก็คำพูดของอิหม่ามอิหม่ามที่มุจตะฮิดพร้อมกับตัรญีฮ์นะครับทำการตัดสินที่ถูกต้องทันที อ่ะอันนี้จบเลยนะเล่มแรกนะครับเล่มที่สองของอิหม่ามอัลบากอวีเหมือนกัน เรารู้แล้วว่ามุฮิดดีนมาจากไหนก็เพราะมาจากในยุคสมัยของเขาเนี่ยเป็นยุคที่ ยุคที่โลกกำลังจะเข้าไปยุคมืดนะครับยุคอิสลามเองก็จะเข้าไปยุคมืดนะครับ ยุคที่ถดถอยในด้านของความรู้จึงทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับฉายาว่ามุฮิดดีนอบูมุฮัมมัดฮุซัยน์บินมัสอูดอัลบากอวี หนังสือที่สองครับมาซาบีฮ์อัสซุนนะห์ นะครับมาซาบีฮ์แปลว่าแปลว่าอะไรมิสบาห์ แสงเปล่งประกายแห่งซุนนะห์ เมาดูนะครับเนื้อหาแล้วก็สาเหตุของการเขียนหนังสือเล่มนี้ เนื้อหาของการเขียนหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า ญะมะตุฮาลิลมุนกอติอีนอิลัลอิบาดะห์ฉัน มีเจตนาเพื่อที่จะรวบรวมในหนังสือเล่มนี้เฉพาะหะดีษสำหรับคนที่อยากจะตัดขาดไปอิบาดะห์หรือง่ายๆคนที่ชอบอิบาดะห์ นะครับเอาหะดีษนี้เนี่ยไปใช้ได้เลยไปนำไปปฏิบัติในชีวิตการอิบาดะห์ของเขาได้เลยถัดจากกิตาบุลลอฮ์ทันที นะครับเป็นหะดีษที่สามารถช่วยให้เขาเนี่ย ทำการตออะห์อิบาดะห์ต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala แค่นั้นเองนะครับ มันฮะจุลบะฆวีฟีกิตาบิฮิอัลมะศอบิฮ์ รูปแบบหรือมันฮัจของเขาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ อย่างแรกที่สุดก็คือตารักตุซิกรอาซานีดะฮะฮัซรัมมินัลอิตอละห์ ตัดสายรายงานออกเลยเพราะกลัวว่าจะนะครับเพราะกลัวว่าจะจะยาวนะครับกลัวว่ากลัวว่าจะยาวนะครับ แล้วก็ นะครับ หะดีษที่เขาพามาในอะหะดีษกุลิบาบในทุกๆบาบ นะครับ ในทุกๆบาบหะดีษที่เขานำมาเนี่ยมีแค่เฉพาะซอฮีฮ์และก็ฮัสซัน นะครับมีแค่เฉพาะ ซอฮีฮ์ และก็ฮัสซันส่วนหะดีษใดที่มีปัญหา หะดีษใดก็ตามหะดีษใดก็ตามที่มีปัญหานะครับเช่น อันไหนนะ เนี่ยวะมากานะฟีฮาหะดีษไหนก็ตามที่มีอยู่ในนี้ที่เป็นหะดีษฎออีฟหรือหะดีษที่แปลกอัชรตุฉันก็จะชี้แจง แล้วก็ฉันละทิ้งซึ่งการรายงานหะดีษที่มุนกัรหรือหะดีษที่ปลอม นี่มันฮัจของแกเลยนะ อาราอุลอุลามะทัศนะของอุลามะที่มีต่อหนังสืออัลบะกวีนี่ในหนังสืออัลมิสบาห์ ลำดับแรกเลยอัลอิหม่ามอิบนุศอลาห์บอกว่าการที่หนังสือของเขาเนี่ยแบ่งออกเป็นหะดีษสองประเภทก็คือหะดีษที่ซอฮีฮ์กับฮัสซันเนี่ย แล้ว สิ่งนี้เนี่ยเป็นอิสติลาห์เป็นการพูดที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่เป็นการพูดที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ นะครับวะลัยซัลฮัสซันอินดะอะห์ลิลหะดีษอิบาเราะตุนอันซาลิกเพราะว่าไม่ค่อยเอ่อเพราะว่าอัลฮัสซันคำว่าฮัสซันต่อ อะห์ลุลหะดีษเนี่ยไม่ค่อยเป็น นะครับ เป็นสำนวนที่ที่โอเคยังไงก็คือ ปกติแล้วเนี่ยฮัสซันก็จะอยู่ใน อยู่ใน ซอฮีฮ์เลยนะครับอยู่ในซอฮีฮ์เลย ซึ่งเราจะได้เรียนรู้หลังจากนี้ว่าใครคนแรกที่มีการพูดที่มีการแยกฮัสซันออกจากซอฮีฮ์นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับคนนี้อัลกอซวีนีอัลกอซวีนีเนี่ยทำทำทำการอิสติคราจนะครับ ทำการอิสติคราจแล้วก็ทำการไปอิสติคราจไปตรวจสอบง่ายๆว่า ในหนังสือของ ของหนังสือมะซอบิฮ์จริงไหมที่บอกว่า ไม่มีหะดีษเมาฎูอะห์ปรากฏว่าอัลกอซวีนีไปเจอสิบแปดหะดีษ ในหนังสือมะซอบิฮ์เป็นหะดีษที่เมาฎูอะห์ปลอม แต่อิบนุฮะญัรก็ตอบฉับพลันเลยนะครับอิบนุฮะญัรก็ตอบอย่างฉับพลันเลยว่าหะดีษที่อัลกอซวีนีไปเจอในหนังสือมะซอบิฮ์ที่บอกว่าสิบแปดหะดีษเป็นหะดีษเมาฎูอะห์เนี่ย นะครับอิบนุฮะญัรตอบทีละข้อทีละข้อทีละข้อเลยว่าแบบไหนแบบไหนจริงไหมอย่างไรนะครับวะกัดอาจาดะวะอัฟาดะมีประโยชน์มากครับมีประโยชน์มาก อินายะตุลอุลามะนะครับอินายะตุลอุลามะนะครับการให้ความสำคัญของอุลามะเนี่ย ซึ่งมีการให้สำคัญเยอะพอสมควรนะครับเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้มะซอบิฮ์ซุนนะห์ นะครับซึ่งนับไปแล้วเนี่ยผู้ที่มาเขียนชะเราะห์อธิบายหรือย่อให้สั้นลงหรือทำการตัครีชเนี่ย ฮาจีคอลีฟะห์วะบรูกุลบรูกิลมานบอกว่ามีมากกว่าสี่สิบสองเล่มที่เขียนชะเราะห์สรุปย่อแล้วก็ทำการตัครีชหนังสือเล่มนี้สี่สิบสองเล่ม นะครับสี่สิบสองเล่มด้วยกัน แต่ในจำนวนทั้งหมดนั้นหนังสือเล่มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจมากเป็นพิเศษก็คือมิชกาตุลมาซอบีฮ์ นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือมาทำการตะลีดและก็ตัครีชด้วยนะครับ เป็นที่ยอมรับเป็นที่นิยมแล้วก็จนกระทั่งผู้คนหลังจากนั้นก็เอาหนังสือมิชกาตต่อเนี่ยมิชกะมิชกาตุลมาซอบีฮ์ต่อเนี่ยไปชะเราะห์ต่อไปทำการย่อต่อไปทำการคิดมัตต่อจนกระทั่งประมาณเก้าเล่มที่เขียนเกี่ยวกับมิชกาตุอัลมาซอบีฮ์ เล่มสุดท้ายญามิอัลอุซูลฟีอะฮะดีษอัลรอซูลลิลฮาฟิซอิบนุลอาซีรอัลญะซารีนะครับ มัจดุดดีนอบูสะอาดาตอัลมุบารักบินมุฮัมมัดบินอาซีรอัลญะซารีห้าสี่สี่เกิดนะครับเสียชีวิตหกร้อยหก แล้วก็มีงานเขียนที่เยอะมาก หนังสือเล่มนี้พูดเกี่ยวกับอะไรเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ เนื้อหาในในหนังสือเล่มนี้คือเป็นหะดีษมาจากหนังสือหกเล่ม หนังสือหกเล่มอะไรครับบุคอรีมุสลิม นะครับและก็ซุนันทั้งหมดยกเว้นอิบนุมาญะห์แล้วมาแทนที่อิบนุมาญะห์ก็คือหนังสืออัลมุวัตตะ นะครับรวบรวมหะดีษหกเล่มหนังสือหะดีษ นะครับ แล้วก็ตัรตีบใหม่ทำการเรียบเรียงใหม่ ตามความหมาย นะครับตามความหมาย นะครับเรียบเรียงใหม่ตามความหมายก็คือหะดีษนี้หัวข้ออะไรก็มาตั้งเฉพาะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย นะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม สาเหตุตรงนี้นะครับเขาไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่เราพูดเมื่อกี้ช่วงต้นอัลญามะอัลไม่ใช่อัลอัลญามะบัยนะกุตุบุซิตตะห์หรือหนังสือที่รอซีนนะครับเนี่ยคนนี้ รอซีนเป็นมุอาวิยะห์อัสซาริก อัสซารกัสตีนะครับ เขียนหนังสือที่รวมหนังสือหกเล่มเมื่อกี้ที่เราบอกเนี่ยชื่อว่าตัจรีดูลิศซิฮะอัตตัจรีดูลิศซิฮะวัสซุนัน นะครับตัจรีดุลิศซิฮะวัสซุนันเนี่ย ไปอ่าน อิบนุอาซีรไปอ่านพอไปอ่านปุ๊บนะครับไปเจอคอมเมนต์ไปเจอข้อบกพร่อง นะครับคือวางหะดีษไม่ถูกแบบ อย่างแรกวางหะดีษนะครับรอซีนไปวางหะดีษไม่ถูกไม่ไม่ถูกต้องไม่ถูกที่ สองบางบางครั้งนี่ก็รอรอซ้ำ เดิมๆเยอะมาก แล้วก็ละทิ้งเยอะมาก วะตะรกะอักซรมินฮาแล้วก็ละทิ้งหะดีษที่มีอยู่จริงในหนังสือหกเล่มเนี่ยแต่ละทิ้งไม่ใส่ไปเยอะเหมือนกัน จึงทำให้ฉันอยากที่จะมาเขียนใหม่ปรับปรุงใหม่เรียบเรียงใหม่ นะครับ เรียบเรียงใหม่แล้วก็เติมเต็มใหม่เติมบางสิ่งบางอย่างที่ตกตกหล่นเนี่ยใหม่พร้อมกับอธิบายความหมายอะไรทุกอย่างใหม่ จึงมาเกิดขึ้นหนังสือก็คือญามิอัลอุซูล มามินอะฮะดีษอัรรอซูลฟีอะฮะดีษอัรรอซูล มันฮะจุฮุวะตอรีกะตุตัรตีบิฮิ นะครับแนวทางหนึ่งเลยฮัสฟุลอาซานิดตัดไป ให้เหลือเฉพาะซอฮาบะห์ ถ้ากรณีเป็นหะดีษนบีเนี่ยให้เหลือเฉพาะซอฮาบะห์กับนบีแต่ถ้าเป็นคำพูดของซอฮาบะห์หรือหะดีษมองกูฟเนี่ยให้เหลือเฉพาะซอฮาบะห์กับอัตตาบีอีนคนที่เป็นลูกศิษย์ของซอฮาบะห์ก็คือตัดสายรายงานเลยไม่เอาสายรายงาน นะครับ เอ่อ แล้วก็จะจะเรียบเรียงตามฮุรุฟุลมุอญัม นะครับ รัตตบะฮุมอะลาฮุรุฟิลมุอญัมอะลิฟบอจีม สองเลยนะตัรตีบุลอับวาบอะลัลมะอานีอัลลตีดัลลัตอะลัยฮาอัลอะฮะดีษหะดีษเนี่ยให้ความหมายเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็มารวบมามารวบรวม ที่เดียวกันในความหมายเดียวกันหะดีษที่พูดถึงเรื่องเดียวกันตรงนี้เลย นะครับหะดีษที่พูดถึงเรื่องเดียวกันตรงนี้เลยสาม กุลลุกิตาบิน ในทุกๆกิตาบมีบาบและทุกบาบมีฟุซูลทุกฟุซูลมีอันวะทุกอันวะบางครั้งมีฟุรุนะครับ บางครั้งมีฟุรุนะครับตรงนี้หรือบางครั้งมีอักซาม นะครับมีการแบ่งๆย่อยๆๆๆไปเรื่อยๆนะครับ สี่เลยนะครับ มีนะครับมีมีมีกิตาบหนึ่งที่เขียนเฉพาะก็คือเกี่ยวกับฟะฎาอิลอัมบิยะวะศอฮาบะห์ความประเสริฐของนบีและซอฮาบะห์และก็ตั้งชื่อว่ากิตาบุลฟะฎาอิลวัลมานากิบ ห้านะครับ ห้าเนี่ย หนังฟะคอรัจตุอัสมาอุลกุตุบ ชื่อกุตุบเนี่ยนะครับชื่อกุตุบหมายถึงหัวข้อกิตาบกิตาบว่าด้วยอะไรซอละห์กิตาบเรื่องนี้เรื่องนี้นี่จะเรียบเรียงตามฮุรุฟุลมุอญัมเหมือนกัน นะครับจะเรียบเรียงนะครับ เรียบเรียงตามฮุรุฟุลมุอญัมเหมือนกันเพื่อง่ายนะครับเสมือนเป็นพจนานุกรมให้กับคนที่จะไปศึกษาต่อหลังจากนั้น ประการที่หกนะครับ ประการที่หกเนี่ยจะมีการ ระบุชื่อของนักรายงานหะดีษแต่ละคน ที่เชิงอัดหนังสือเลย นะครับตั้งแต่ต้นหะดีษเลย นะครับหะดีษหะดีษของเอาสมมติหะดีษของอบูฮุเรเราะห์มาก่อนปุ๊บแล้วก็เชิงอัดด้านล่างเขียนเลยอบูฮุเรเราะห์คือใครคือใครพอมาหะดีษอบูหะดีษฮุเรเราะห์ครั้งที่สองเนี่ยไม่บอกแล้ว นะครับไม่บอกแล้วอืม เจ็ดนะครับ มีการอธิบายบิชรฮิกอรีบิกุลลิหะดีษมีการอธิบาย นะครับคำศัพท์ยากในหะดีษนั้นด้วยนะครับนี่คือมันฮัจของเขา แปดนะครับแปด คือฮุนากะฮุนากะอะฮะดีษมีมีหะดีษหลายหะดีษเหมือนกันที่ที่ที่ไม่รู้จะตั้งตรงไหน ไม่รู้จะตั้งในกิตาบอะไรไม่รู้จะตั้งในบับอะไรก็เลยไม่รู้ พอไม่รู้นี่หะดีษจำนวนนี้เนี่ยก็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 เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าอัฟรดละฮาบาบัน ตั้งบับเฉพาะฟกฟกยอเลยหะดีษนี้เนี่ยตั้งบับเฉพาะเลย ในบับสุดท้ายสุดของหนังสือเลยแล้วก็จะเรียบเรียงตามฮุรูฟุลมุอญัมหะดีษเหล่านั้นจะเรียบเรียงตามฮุรูฟูอัลมุอญัมด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็นหนังสือของอิบนุอัซีรนะครับสั้นๆจบแค่นี้นะครับคาบนี้อินชาอัลลอฮ์เราจะมาเรียนต่อในคาบหน้า คาบสุดท้ายคาบหน้าคาบสุดท้ายนะครับคาบหน้าคาบสุดท้ายอินชาอัลลอฮ์เราจะเรียนนะครับบับที่ห้าซึ่งเป็นบับ สุดท้ายเกี่ยวกับการตะดวีนซุนนะห์ หลังจากศตวรรษที่ห้าเป็นต้นไปจนกระทั่งศตวรรษที่หกนะครับก็เป็นการสิ้นสุดวิชา ตารีคุสุนนะห์ของเรานะครับในคาบสุดท้ายใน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 วันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับในวันพรุ่งนี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์